ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา วันนี้ ก็อยากจะมา ระลึกถึงวิธีการ ที่เราจะใช้ชีวิตอยู่ ขณะที่โลกสังคมบีบคั้น ด้วยสิ่งที่เราได้เห็นกันทั่วไป ใน ยุคสมัยใหม่ สังคมชาวโลก ประกอบการใช้ชีวิต นะ อยู่กับความเจริญของโลก แต่ถ้าหากว่า เราน้อม เรียนรู้สัจธรรมของชีวิต แนวทางพระธรรมคำสอนไปด้วย เราต้องฝึกความพร้อมของเราเสียก่อน การที่เรามีชีวิตจำเป็นนั้น ก็จะประกอบไปด้วย ปัจจัยสี่ ด้วยเหตุปัจจัยสี่นั้นเราอยู่ในพื้นที่ ในประเทศไทย เราทั้งหลายก็มีโอกาส หล่อเลี้ยงชีพ ด้วยความพอดี เพื่อจะให้ชีวิตนั้นอยู่รอด แต่สิ่งสำคัญที่เราจะต้องฝึกอบรม นะให้จิตใจของเรามีความรักมีความสามัคคี กลมเกลียวกัน จำเป็นอย่างมาก นะที่เราจะต้องเริ่มความรู้สึกอันดี โดยการสร้างใจของเราให้เกิดความละอายต่อบาป อ่อนน้อมถ่อมตน กาลเทศะ นะ เป็นศูนย์รวมแห่งจิตใจกันเสียก่อน แล้วก็ต้องน้อม ด้วยการเลี้ยงชีพโดยชอบนั่นหมายถึงเราใช้ชีวิต แนวทางพอดีพอเพียงเอื้อเฟื้อแบ่งปัน กันตามสมควร แต่สิ่งสำคัญที่เราจะต้องเรียนรู้ กับชีวิตประจำวันนั้นก็เป็นเรื่อง การผลิตอาหารบริโภค การผลิต ที่อยู่อาศัยซึ่งจะประกอบไปด้วยอากาศ นะอาหาร กำลังใจ ที่เราจะต้องยอมรับกับความจริงในการที่จะดำรงชีพ กันในระหว่างที่โลกสังคมต่างๆบีบคั้น ช่วงชิงกัน เบียดเบียนกัน แต่พวกเราทั้งหลายที่เป็นพุทธบริษัทสี่ ในพระรัตนตรัยนั้น ก็จะต้องมีความรู้สึก ในใจ มุ่งหวังถึงชีวิตความไม่เที่ยง ความยึดมั่นถือมั่นไม่ได้ด้วยปัจจัยสี่ภายนอก ซึ่งเราไม่ได้จับต้องไม่ได้ผลิต กันเอง จำเป็นยามที่ สังคมกำลังทุกข์ยากเดือดร้อน จำเป็นอย่างมาก ที่เราจะต้องดูแลเรื่องปัจจัยสี่ เพื่อจะให้พอเพียงกับชีวิตของเราด้วยความสามัคคี ให้อภัยกัน พระธรรมคำสอนเป็นเครื่องตักเตือนตัวเราเสมอ ให้เรานั้น คิดพูดทำ ด้วยมีจิตสำนึก ด้วยมีความละอายต่อบาปแล้วก็น้อมถึงชีวิตไม่เที่ยง แต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องแยกแยะหน้าที่ต่างๆก็เป็นไปด้วยความมีระเบียบวินัย ในหน้าที่ของเรา นะจะเห็นว่าโบราณ ก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ คอยให้กำลังใจบอกกล่าว ให้พวกเรานั้น อ่อนน้อมถ่อมตน รู้จักเก็บรักษาต่างๆรู้จักทำหน้าที่ของตน นั่นหมายถึงเราต้องเข้าใจ เรียนรู้นะย้อนถึงสิ่งที่ชีวิตคนยุคเก่า สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง เราก็ได้ยินได้ฟังนะ พ่อแม่ปู่ย่าตายายของเรา แนะนำเรื่องการใช้ชีวิตอย่างไร นะให้รู้จักมัธยัสถ์มีระเบียบ จัดการกับชีวิตของเรา เป็นไปในทางเดียวกันก็คือความสามัคคี นะความที่มีจิตใจที่ยอมรับความเป็นจริงที่จะต้องทำหน้าที่ กันไป ถ้าหากว่าเราปล่อยปละละเลย ไม่ได้ให้ความสำคัญ ในกิจกรรมที่เราต้องเลี้ยงชีพโดยชอบ อาหารที่อยู่อาศัยยารักษาโรคเครื่องนุ่งห่มอากาศที่ดี นะอาหารที่ได้ถูกต้อง กับการเลี้ยงชีพธาตุสี่ของเรา ที่พูดนี่ไม่ได้หมายถึงว่าเราจะนำพาให้หมดกำลังใจ ในการที่ใช้ชีวิตของเราให้เป็นประโยชน์ นะแล้วก็สามารถ เดินไปสู่การเสียสละกัน ทุกสิ่งทุกอย่างนั้น ก็ไม่ใช่ของที่เราจะรื้อฟื้นฟื้นฟูกันได้ง่าย แต่ก็จำเป็นเหลือเกินที่เราจะต้องนำมาพูดจากัน ว่าการที่เราใช้ชีวิต ให้เกิดความสุขและก็ยอมรับความเป็นจริงนั้น ก็จะต้องฝึกการเสียสละกัน แต่ถ้าหากว่าเราเห็น หน้าที่ต่างๆที่ทำหน้าที่คุ้มครองบ้านเมือง ก็จะเป็นไปด้วย กลุ่มนะ ทหารตำรวจ หน่วยราชการต่างๆ พร้อมทั้งประชาชนก็ทำหน้าที่ นะส่งเสริมกัน นะจะเป็นเกษตรกร หรือจะเป็นผู้ที่ นะโยกย้ายถ่ายเทเคลื่อนไหว นะไปสู่การเชื่อมโยงสื่อสารต่างๆ ก็จะต้อง นะให้เหมาะสมกับชีวิต ในการที่จะเป็นศูนย์รวมแห่งจิตใจ ให้ชีวิตทั้งหลายนั้น อยู่ในสภาพการบีบคั้นแล้วไม่เกิดความกดดัน ในจิตในใจเสียก่อน ในเมื่อโลกต่างๆก็มีวิถีของการ ใช้ชีวิตในกระแสโลก ก็จะหาวิธีการต่างๆนานา เพื่อจะได้มีได้เป็น และก็เพื่อชีวิตรอด สิ่งทั้งหลายเหล่านี้เราจะเห็นการบีบคั้น การที่ช่วงชิงจังหวะจากโคนของชีวิต เพื่อจะให้มีหน้าที่มีประโยชน์ ด้วยการทำหน้าที่รักษาปัจจัยสี่ นะเพื่อจะให้ คาดหวังว่าจะได้รับความสำเร็จในชีวิต และจะได้มีโอกาสทำหน้าที่ในสังคม นะที่กำลังบีบคั้นกันนั้น ได้ดี ถ้าจะพูดไปนะพวกเราที่ใช้ชีวิตประพฤติปฏิบัติตนด้วยกายวาจาใจ เป็นไปด้วยศีลสมาธิปัญญานั้น จะเห็นว่าบางครั้งจะเห็นว่า หมดกำลังใจก็หันไปเรียนรู้เรื่อง พระธรรมคำสอน แต่พระธรรมคำสอนเป็นสิ่งที่เพิ่มกำลังใจ ให้เรานั้นมีความมุ่งมั่นขยันหมั่นเพียร มีความละอายต่อบาป เนื่องจากความละอายต่อบาปนั้น ก็จะมีกำลังใจ นะที่จะให้ พวกเราทั้งหลาย นะยอมรับความเป็นจริงของชีวิต ชีวิตพวกเรานะจะเห็นว่าเมื่อเราฝึกอบรมตนเอง ในพระธรรมคำสอนเราก็จะมีจิตใจที่เข้มแข็ง แล้วก็ไม่ได้ปล่อยปละละเลยในชีวิตที่มีแต่ละวัย ไม่ได้หวั่นไหวเศร้าหมองห่อเหี่ยว ในเรื่อง จะทำหน้าที่ของตน แล้วก็ควบคู่ไปก็เป็นเรื่องพร้อมที่จะเป็นผู้ให้ แล้วก็แต่อยู่ในกรอบสิ่งที่เหมาะสมกับชีวิตของตน ให้สิ่งที่เป็นภายนอกนั่นหมายถึงทางกาย ทางวาจา ทางหน้าที่ที่เราทำนั้น ให้เกิดประโยชน์แล้วก็มีศีลธรรมกัน พวกเราทั้งหลายที่ได้มีโอกาส ได้ฝึกได้อบรม ตัวเองนั้น นะก็เริ่มจาก การระลึกเรียนรู้ ตามพระธรรมคำสอน นะขวนขวาย นะผลิต อาหาร นะที่จะสามารถเป็นยาไปด้วย เราจะเห็นปู่ย่า ตายายของเรา <coughs> ในยุคเก่าๆนะท่านก็มีโอกาส นะที่จะ แสดงหน้าที่ของตนให้เราได้เห็น ได้สัมผัสกันมากมาย นะเด็กๆรุ่นเก่าๆนะสมัยที่เราเยาว์วัย เราจะเห็นปู่ย่าตายายของเรานะ ให้การสงเคราะห์อนุเคราะห์ ด้วยกำลังใจนะแล้วก็เรียนรู้กัน แบ่งปันกันมีไข่ต้มหนึ่งลูก ก็เอาไปละเลงนะเอาไปละลายกับน้ำปลา นะบีบแบ่งปันให้ เด็กๆทั้งหลายนั้น ได้รับประทานกัน นั่นหมายถึงเราได้เคยพบเคยเห็นในยุคโบราณ แล้วก็เช่นกันนะยามที่เรา นะโลกที่บีบคั้น เราก็จะต้องน้อมพฤติกรรมดังกล่าวเพื่อจะนำมาระมัดระวังชีวิต ในการหล่อเลี้ยงชีพของเรา เพื่อจะให้เหมาะสมกับยามที่วิกฤตคับแค้นบีบคั้น พวกเราทั้งหลายอย่าไป ถ้าเราไม่น้อมสิ่งที่เป็นจริงของชีวิตแล้ว เราจะทำใจไม่ได้ นะไม่สามารถที่จะแปลสภาพ ของความจริงในชีวิตที่บีบคั้น ให้ดำรงไปด้วย ความจริงดำรงไปด้วยความสามัคคีกัน การที่ช่วงชิงแข่งขันนั้นถ้าเรา เลิกปลูกฝัง ในทางที่ผิดนั้น กลายเป็นเราจะทำเพื่อตัวตนของเรา ขาดการยั้งคิด ขาดการสำรวมระวังที่ชีวิตของเรา ทั้งหลายนั้น มีที่ยึดเหนี่ยวในพระรัตนตรัย พระรัตนตรัยนั้นนะยิ่งเรายิ่งเรียนรู้ยิ่งฝึกฝนยิ่งอบรมตัวเอง เราจะเป็นผู้ที่กล้าหาญ แล้วก็ละอายต่อบาปนะ แต่ในขณะที่มีความละอายต่อบาป ก็จะต้องมีการแยกแยะ สิ่งที่ต้องคุ้มครองป้องกันภัย ไปด้วย ไม่ได้หมายถึงเราปล่อยปละละเลยนะไม่ได้สนใจในเรื่อง การที่จะป้องกันภัยต่างๆนะก็จำเป็นเมื่อเรามีการเรียนรู้พระธรรมคำสอน ที่แยกเป็นหน้าที่ก็ได้เหตุการณ์ป้องกันภัยสอดส่องดูแล ให้หมู่ญาติหมู่มิตรหมู่กัลยาณมิตรทั้งหลายนั้น นะประคับประคองสอดส่องดูแลซึ่งกันและกัน ให้ชีวิตจะเป็นไปด้วยความไม่เดียวดายไม่อ้างว้าง แล้วก็มีที่พึ่ง ต่อกันและกัน นะเพราะฉะนั้นปัจจัยสี่ทั้งหลายที่เราเรียนรู้ชีวิตกันนั้น ถ้าเราเตรียมพร้อม เราก็จะไม่เดือดร้อนจนมากเกินไป นะยามที่คับขันยามบีบคั้นในหน้าที่ เราก็หาวิธีการประคับประคองโดยธรรมชาติ สิ่งสำคัญอย่างยิ่งนะที่เราต้องหล่อเลี้ยงชีพ อาหารจะประกอบไปด้วยน้ำ นะแล้วก็พร้อมทั้ง นะสิ่งที่ เป็นยารักษาโรค นะ อาหารต่างๆที่เราสามารถประกอบกันเองในยุคเก่า ก็ยังมีโอกาสได้เล่าสู่กันฟังนะสมัยโบราณ คนไทยเราก็จะมีการ นะปลูกข้าวนะปลูกผัก นะปรุงอาหารกันเอง ก่อฟืนก่อไฟก็ทำกันเองโดยธรรมชาติ ใช้ไม้ มาขัดกันมาถูกันจนกระทั่งเกิดเป็นไฟ เพราะฉะนั้นสมัยก่อนอดีตตอนที่เราเยาว์วัยเรายังมีโอกาสได้พบได้เห็น สิ่งที่คนโบราณใช้ชีวิตกัน ด้วยความเพียรความพยายามอดทน ที่จะก่อไฟที่จะตักน้ำเก็บน้ำรักษาน้ำ นะรักษาอาหาร คือการแปรรูปต่างๆนะของการที่จะใช้ชีวิตประจำวันด้วยปัจจัยสี่นั้น ก็สามารถประคับประคองหล่อเลี้ยงชีพ เป็นไปด้วย นะความพอดีจะขาดตกบกพร่องกันบ้าง ก็อดทนอดกลั้นกันได้ นะเพราะฉะนั้นยามที่โลกกำลังบีบคั้น เรื่องสภาวะทางเศรษฐกิจหรือทางสงครามต่างๆใช้ชีวิต ตามหลักพระธรรมคำสอน ก็จะเป็นไปด้วยความพอเพียง นะสิ่งที่เราจะต้องทำหน้าที่ ก็ต้องทำหน้าที่ของเรา จะไม่ทอดทิ้งหน้าที่ ให้เป็นไปด้วยความ อ้างว้างนะ ประมาทในชีวิต มนุษย์เราจำเป็นเหลือเกินที่จะต้องมี สังคมแล้วก็มีกัลยาณมิตร นะเพื่อจะอนุเคราะห์ซึ่งกันและกัน ตามความเหมาะสมของเรา เพราะฉะนั้น ความที่เราจะได้ ความรัก เราก็จะต้องรัก นะผู้อื่นเสียก่อน แต่เราไม่มีจิตใจที่ปลูกฝังด้วยความรักความเมตตาความกตัญญู เราจะเรียกร้องความรักความ เมตตาจากผู้อื่นนั้น มันก็ยาก แต่ถ้าหากว่าเราฝึกเราเป็นผู้ที่มีความรักความเมตตา ต่อผู้อื่นต่อตนเอง เหล่านี้เราก็จะได้กลับมา ท่วมท้นมากมาย เมื่อเกิดความรักความเมตตาความสามัคคีต่อกันแล้ว ทางออก มีแน่นอน แต่หากว่าเราตัดรอน เพื่อจะให้ตัวเรา นะคาดหวังว่าจะรอดตามลำพัง จากเราที่เราสั่งสมด้วยหน้าที่การงาน นะมีโอกาสประกอบหน้าที่การงาน แล้วเราก็ไม่ได้เรียนรู้ การใช้ชีวิตอย่างถูกต้อง ยังมีสังคมมีกัลยาณมิตรนะที่จะให้การดูแลอนุเคราะห์แบ่งปัน นะกตัญญูต่อกัน ถ้าขาดสิ่งนี้ นั่นหมายถึงเรากำลังเดินทางไปสู่ความล้มเหลวของชีวิต ในโอกาสต่อไป เพราะฉะนั้น เราจะเห็นว่าความสำเร็จในชีวิตก็จะต้องเกิดจากฐานแรกๆด้วยมีจิตสำนึกอันดีเสียก่อน นะรู้จักการใช้ชีวิตตามเหตุจากความจำเป็นของชีวิต ก็คือเรื่องปัจจัยสี่ แล้วฝึกกำลังใจ กันยิ่งขึ้นทุกวัน ทุกขณะเมื่อเรามีการระลึกได้เห็นได้ยินได้กินได้ลิ้มรส ได้สัมผัสชีวิตร่วมกัน เพราะฉะนั้นสามีภรรยาลูกหลานบริวารทั้งหลาย ถ้าเราไม่ได้ฝึกใจของเราให้มีความรักความเมตตาความกตัญญูต่อกัน เราก็จะเดินทางไปสู่ความแตกแยก ไม่กล้าพบไม่กล้าเจอไม่กล้าจะพูดคุย สิ่งที่สังคมนั้นกำลังเดินไป ถือตัวถือตน นั่นหมายถึงเรากำลัง อยู่ในสภาพเดียวดายยิ่งขึ้น ความเศร้าหมองต่างๆที่เกิดในใจจากความเดียวดายนั้น ก็เป็นเหตุทำให้เราหมดกำลังใจ นะที่จะใช้ชีวิตของเรา ด้วยการยอมรับความเป็นจริงกันได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราใช้ชีวิตในยามบีบคั้นในยามคับขันนั้น จะต้องระลึกเสมอเรื่องใจเขาใจเราแบ่งปัน แล้วก็หาวิธีการเลี้ยงชีพ พยุงด้วยธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟ ให้ร่างกายของเรา นะดำเนินไป และสำคัญอย่างยิ่งจะต้องมาฝึกจิตใจของเรา ไม่ให้หวั่นไหวในกระแสที่เรามีชีวิต ในขณะที่บีบคั้นนั้น นะก็พอสมควรกับเวลาขอน้อมนำคุณงามความดี ในพระรัตนตรัยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์และคุณของคุณงามความดีทั้งหมดทั้งปวงนั้น มอบหมายพวกเราพุทธบริษัทสี่จงเจริญด้วยทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้า จากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ